สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card ครับวันนี้แดดออกดีใจมาก เนี่ยแดดออกมากเลยวันนี้เพราะว่าวันก่อนยังฝนตกอยู่เลยนะครับผม
จากทริปคนเดียว จากทริปคนเดียวกลายเป็นสองคน
เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
กลายเป็นสามคน
Subscribe นะครับเพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับเรามีการแจกของรางวัลจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับตอนนี้บรรยากาศให้
เดินหงอยเหงา
ดื่มด่ำปกติผมจะถ่ายที่บ้านหรือถ่ายที่สตูหรือถ่ายที่ตามคาเฟ่ต่างๆแต่วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเราท่องเที่ยวไปด้วยกันแล้วกัน
ก็ได้แหละ
ถือซะว่าเราไปเที่ยวด้วยกันกับ Dr.Thames แล้วกันนะครับดูคลิปต่างๆนะเราจะได้เป็นความรู้เผื่อในอนาคตคุณอยากจะมาเที่ยวเองคุณจะได้รู้ว่าลงสถานีไหนก้าวกี่ก้าวไปอะไรไงคุณจะไม่หลงทางอย่างเด็ดขาดดูคลิป Dr.Thames ทุกอย่างจบกระทั่งเรื่องรีวิวเรื่องการที่จ่ายค่าล็อกเกอร์ก็เป็นประสบการณ์ก็ลอง try จนทำได้มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆทำให้เราได้เรียนรู้นะครับผมอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันสำหรับดวงของชาววันศุกร์และชาววันเสาร์นะครับประจำวันที่ 12-18 มิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะเดี๋ยวมาที่มือ
เนสกาแฟลาเต้อร่อยเลยนะ
ชาววันศุกร์ก่อนนะครับ
อืม ไม่ขมหวาน
ชาววันศุกร์นะ
กูแบกไม่ไหวว่าเอาอันนั้นเอาสองกระป๋องพอก่อนแล้วกัน
ชาววันศุกร์นี้มีโครงการที่อยากจะเริ่มงานใหม่เลยครับ
อย่างหนักไปหมดเลย ถือกระเป๋ามาเนี่ย
มาสัปดาห์นี้โอ้แบบ
ใช้แบบพลังเยอะเหมือนกัน
ฉันขอไปแล้วจะไปต่างประเทศแล้วจะเริ่มงานใหม่แล้ว
ไม่หรอกเรื่องจากเรื่องหรอกลูกร้อน
ฉันไม่ไหวแล้วเหมือนฉันต้องสู้อะไรบางอย่างเนี่ยสู้แทบตายเหมือนคนที่พ่ายแพ้ยังต้องสู้ต่อทำงานหนักหน่วงมากชาววันศุกร์ในสัปดาห์นี้
สนุกมาก
เหมือนฝืนความรู้สึกอะไรบางอย่างก็ต้องทำต่อต้องฝืนไปเพราะว่าอะไรการเงินเราขาดสภาพคล่องเราต้องการเงินใจเราอยากต้องการความช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยไพ่พระสังฆราชขึ้นหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองและอีกความหมายหนึ่งเหมือนรู้สึกว่าปลงกันกับชีวิตอย่าเพิ่งท้อแท้นะยังไงนะเวลาทำบุญหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นทริคอีกอย่างหนึ่งผมจะให้ลูกดวงบอกทุกครั้งว่าตักของเป็นคู่ๆทำอะไรมันจะได้ง่ายของ5อย่างเทียน2เล่มนม2ขวดน้ำผึ้ง2หลอดกล้วย2ลูกเงิน9บาทหรือ99บาทอันนี้เป็นความเชื่อนะทำให้ชีวิตเราทำอะไรง่ายๆด้วยเช่นกันนะครับ ชาววันศุกร์อาจจะหนักหน่วงนิดนึงนะมาดูซิว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่ โอ้ไม่ต่างกันเลยชาววันศุกร์นะให้ระวังการโดนแทงข้างหลังเอกสารสัญญาต้องรอบคอบนะเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องต้องสู้ต่อยังไงก็อดทนต้องสู้
ที่หอนาฬิกาก็สวย
เนี่ยการเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องนะครับการเงินอาจช่วงนี้อาจจะมีมาต้องจ่ายออกทำอะไรก็เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องนะครับผมมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่และรวมทั้งต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องการเงินไม่ต่างจากชาวศุกร์เสาร์เนี้ยเหมือนกันเป๊ะเลยอะแปลกมากผมหลับตาสับไพ่ลักษณะเดียวกันเลยว่าคุณจะต้องสู้นะเป็นกำลังใจให้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเรามีของฝากสุ่มแจกลูกดวงและแฟนเพจด้วยเช่นกันครับผม